สวัสดีครับน้าต้นตีเอากล้ามครับ วันนี้ก็ มาเปลี่ยนใบพัด ดูดน้ำระบายความร้อนนะครับ ของเจ้านี่ครับ เครื่องเอาบอร์ดนะครับหกแรง SUZUKI นะครับ มันรีดน้ำไม่ค่อยขึ้นนะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนนะครับ วันนี้ ก็สั่งมาแล้วนะครับ ใบนี้สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ไหนๆได้เปลี่ยนแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปด้วยนะครับ น้ำมันเกียร์ก็ชุดนี้เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนก็ เราก็จะมาเปลี่ยน จะมาถอดน็อต สองตัวนี้ออกก่อนนะครับ น็อตสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีน็อตอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็จะคลายน็อตสองตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวที่สามก็จะถอดตรงนี้นะครับ มีสามจุดนะครับ ครับ หลุดออกมาแล้วครับ ก็ตัวใบพัด ตรงนี้นะครับ จะอยู่ข้างในในนี้นะครับ เราต้องคลายเบอร์สิบ เบอร์สิบสี่ตัวนี้ออกนะครับหนึ่งสองสามสี่นี้ออกนะครับ ใบพัดจะอยู่ด้านใน โอเคครับ คลายเลยนะครับ ก็จะดึงตัวนี้ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ ลูดปื๊ด นี่ครับใบพัดจะอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับ ใบพัดนะครับ ก็ของ SUZUKI จะดีหน่อยนะครับ ตรง ตรงนี้นะครับ มีบังคับทางเดียวนะครับ ตรงใส่ริมนะครับ อันนี้คือต้องลงข้างล่างอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ คือต้องคว่ำลงข้างล่างอย่างเดียวนะครับ บางรุ่นนี่ ทำไว้สองทางนะครับ โอเคครับ จะใส่กันเลยนะครับ ผมจะสวมอันนี้ลงไปก่อนนะ เอาตัวใหม่สวมไปเลย ของใหม่ก็จะฟิตหน่อยนะครับ
หมา ภูผา ภูผี ภูผา หืม อืมไปไหน
เวลาหมุนเข้านะครับ ให้หมุนไปทางขวานะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ ให้ใบพัด ไปทางขวานะครับ
ไม่เห็นโทรศัพท์แม่เลย
หมุนนะครับ
โอนขึ้นไป
หมุนนะครับ ใบพัดไปทางขวานะครับ
มันก็อยู่กับแม่นะแม่ก็ขอคืน
โอเค
ไม่ใช่หรอ
อยู่ในรถเหรอ
อยู่ในกระเป๋าพ่อ
ครับเข้าเรียบร้อยนะครับ
อืมมันมีน้ำเงิน
พ่อจะโอนสิแม่งกินนมสกปรก เราหลอดมาให้อันอันใหม่นะคะ ไม่ห้ามเอาลง เอาไปทิ้งเลยอมแล้วใครจะไปกิน
มันจะเล่นกับ
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เปลี่ยนใบรีดน้ำนะครับของ
แม่นึกว่ามันเป็นแบบว่า
SUZUKI สี่จังหวะหกแรงนะครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยครับผม
ไม่คิดว่ามันเป็น
ต่อไปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ต่อเลยนะครับ โอเคครับ